อี นั่นไม่ใช่สัตว์ประหลาด นายและนางสัตว์ประหลาดภาคภูมิใจกับไข่ทั้งสามฟองของพวกมันมาก นายสัตว์ประหลาดใช้วิธีทำให้ไข่อบอุ่นด้วยการพ่นลมหายใจที่ร้อนเผาและมีกลิ่นเหม็นใส่ ส่วนนางสัตว์ประหลาดทำหน้าที่ส่งเสียงกรีดร้องเพื่อกล่อมไข่ ในคืนที่มีลมพายุพัดแรงคืนหนึ่ง ไข่ใบแรกก็กระเทาะออก สัตว์ประหลาดตัวเล็กหน้าตาน่าเกลียดและมีเดือยแหลมแยกเขี้ยวแล้วปีนออกมาทำให้นายและนางสัตว์ประหลาดถอนหายใจอย่างโล่งอกแล้วพูดขึ้นว่า อ้า เขาช่างน่ากลัวเสียจริง และนั่นจึงทำให้มันมีชื่อว่า เจ้าน่ากลัว จากนั้นไข่ใบที่สองก็กระเทาะออก สัตว์ประหลาดตัวเล็กหน้าตาน่าเกลียดค่อยๆปีนออกมา มันมีหนามแหลมแข็งและตามตัวเป็นตะปุ่มตะป่ำ นายและนางสัตว์ประหลาดอ้าปากค้างด้วยความสุขแล้วพูดขึ้นว่า โอ้โห เธอช่างสยดสยองเสียจริง เพราะเหตุนี้พวกมันจึงตั้งชื่อให้ว่าเจ้าสยดสยอง จากนั้นไข่ใบที่สามก็สั่นเล็กน้อย เจ้าน่ากลัวกับเจ้าสยดสยองเอานิ้วเขี่ยเปลือกไข่ออก แล้วอะไรบางอย่างที่มีขนปุกปุยนุ่มนิ่มสีชมพูก็คลานออกมา สัตว์ประหลาดตัวน้อยทั้งสองเห็นดังนั้นจึงพูดขึ้นว่า อ้า เขาน่ารักจัง บี้เขาให้แบนเลยดีกว่า เออเขาไม่ได้เป็นแบบที่เราต้องการเลย นางสัตว์ประหลาดเอ่ย เขาทำให้เราตกใจนิดหน่อย เอาเขาไปทิ้งถังขยะเถอะ นายสัตว์ประหลาดเสนอ แต่ทันใดนั้นก็เกิดฟ้าผ่าขึ้น แม่จ๋า เจ้าขนฟูร้อง พร้อมกับโผล่เข้าหาอ้อมแขนของผู้เป็นแม่ นางสัตว์ประหลาดก้มลงมองลูกน้อยที่แสนน่ารักของมัน แล้วพูดขึ้นว่า ฉันว่าเราเก็บเขาไว้ดีกว่า ถึงเขาจะดูแตกต่างจากพวกเรา แต่ลึกๆแล้วเขาก็เป็นสัตว์ประหลาดนะ ดังนั้นพวกมันจึงตั้งชื่อให้เจ้าตัวเล็กนี้ว่า เจ้าหนูตกใจ เรื่องราวความสนุกของครอบครัวสัตว์ประหลาดจะเป็นอย่างไรต่อไป สุดท้ายแล้วเจ้าหนูตกใจจะโดนนำไปทิ้งหรือไม่ ไปติดตามความสนุกกันต่อได้ในนิทานชุดสตูมังกร นิทานสองภาษาพัฒนา EF เรื่องอี นั่นไม่ใช่สัตว์ประหลาด